ครับสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับผม วันนี้นะครับทีมงานชาววัฒนธรรมของเรานะครับผม มาแห่บุญกฐินนะครับผมบุญกฐินยามเช้านะครับผมวันนี้มาทั้งหมดแปดเชือกนะครับผม ก็มีเจ๊เมินนะครับ ศรีนวล พี่ดาวนะครับผม แม่ขันน้องโพนะครับผม แล้วก็พี่ชัย นู่นนะครับผม อยู่ฝั่งนู้นนะครับมีพี่ชัยน้องสิงห์นะครับ ครับพูดผิดนะครับเมื่อกี้มาเก็ตนะครับผมน้องสิงห์ไม่ได้มานะครับผม ก็มีพี่ชัยแล้วก็เด่นชัยนะครับผมเด่นชัยนู่นนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ส่วนทางนี้ก็แต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเตรียมตัว เซ่นไหว้ประกำนะครับผมนี่ ทางวัดก็จัดเตรียมมาให้แล้วนะครับผมตอนนี้ก็รอเซ่น ไหว้ประกำยามเช้านะครับผม นี่สาวๆของเราแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับผมวันนี้แห่ช่วงเช้านะครับวันนี้แห่ช่วงเช้า ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเราดูสาวๆสวยๆ สาวอวบสาวอวบนะครับ
นั่นแหละคือเราส่งแห้งดีเลยคืออดง่าย
ดูสาวๆของเรา
ว่ามันเราต่างมันมาบ่ได้ว่าเราส่งมาบ่
ยังไง ได้เจอได้เจอหนุ่มๆแล้วแม่คันนี้โอ้โหนะครับผมดูดูสาวๆ สาวๆนี่ชูไม้ชูงวงใหญ่กันใหญ่เลยนะครับผมถูกกินนมนะครับผม <laughs> นี่นะครับ ลายเด่นชัย ผู้บ่าวซ้ำหน่อยนะครับผม
มาแต่แม่ หมู่กับพวกนี้ไปยืนนั่งอยู่ผู้เดียว
<laughs> โอ้สูงเร็วเนาะ สูงนะครับผมสูงแล้ว โดนลุมแน่นอนนะครับผมใครเข้ามาหาสาวๆกลุ่มนี้นะครับโดนลุมแน่นอนดูนะครับแม่แม่ <laughs> โดนลุมแล้ว แม่ขันและก็สีนวลเริ่มก่อนเลยนะครับผม ครับท่านใดนะครับอยากติดต่อนะครับผมก็ติดต่อได้นะครับผม รับแห่งานทั่วราชอาณาจักรนะครับผม ไม่ไปแค่สามชายแดนใต้นะครับผมไกลโพด <laughs> <laughs> ไกลมากนะครับผมไม่เคยไป ไม่เคยไปนะครับผม เพราะว่าไกลมาก เรือช้างจะเหนื่อยนะฮะ การเดินทางแล้ว อันนี้ผู้เล่นนะครับ ผู้หยอกนะครับผม ดู มีแต่หล่อๆสวยๆเลยนะครับผม ชุดของเราก็ขอบคุณแม่ๆนะครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ เมตตานะครับผม ทำชุดสวยๆนะครับ ให้กับน้องช้างของเรานะครับ เอาแล้วนะครับ สองสาวสามสาว ลุม
บริการเซียวแท้
ลุม <laughs> ลุมผู้บ่าวสำน้อยแล้วนะครับผมดู
ผมเห็นมันขี่ต้อยดังกันไว้บ่วะ ต้อง
นี่นะครับผม
คนหลายเขาสิสั่งผู้หญิง ผู้ใดเขาสั่งกันนั้น
เอาแล้ว โดนลุมแล้ว <laughs> ล้วงแล้ว ล้วงแล้ว ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันช่วงไลฟ์สดนะครับผม สวัสดีครับ